รับรู้นะครับอย่างในเนื้อเพลงที่คุณลิซ่าร้องบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Japanese แล้วตอบว่าให้เนี่ยมันก็เป็นการที่แสดงให้กับคนภูมิภาคอื่นนะครับได้รู้ว่าทั้งในเอเชียเนี่ยมันมีหลายเชื้อชาติมีความหลากหลายมีความเพื่อไทยมีความเป็นคนไทยอยู่ด้วยนี่ก็เป็นกับว่าเป็นการเอาประเทศไทยเอาคนไทยเอาความสามารถไทยเอานักเต้นไทย ได้ข่าวว่าช่างทำเล็บก็เป็นคนไทยหรือเปล่าหรือช่างแต่งหน้าด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ไป ปักหมุดอยู่บน เวทีโลกก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากครับ
คนโยงมาถึงเรื่องของการที่เป็นแบบนี้มองไปถึงมุมมองของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับคือมีคำแนะนำว่ารัฐบาลจะเอาโมเดลคุณลิซ่ามาทำเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมครับพี่
อันที่หนึ่งเลยผมคิดว่าการที่จะ power จะเป็น power ที่ soft ได้มันยัดเยียดไม่ได้ <laughs> มันยัดเยียดไม่ได้หรือว่ามัน fabricate ไม่ได้อะมันไม่สามารถที่จะประดิษฐ์ประดอยให้คนแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือ soft power อันนั้นคืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าในมุมมองของคุณลิซ่าที่ถอดบทเรียนเนี่ยคือเขารู้ว่าโลกต้องการอะไรแล้วเขาค่อยย้อนกลับมา เขาไม่ได้เขาเป็นแบบ outside in ในมุมมองของผมนะครับ แต่ไม่ได้เป็น inside out ที่มองว่าเฮ้ยเรานิยามความเป็นไทยกันแล้วก็บังคับให้ทุกคนเสพความเป็นไทยตามอย่างที่เราต้องการแต่เขาเอาดูว่าความต้องการของโลกหรือว่าเทรนด์โลกเป็นยังไงแล้วเขาค่อย กลับมาในมุมมองเขาแล้วค่อยนำเสนอในมุมมองของเขาผมว่าเนี่ยแหละมันเลยทำให้ อำนาจเป็นอำนาจที่อ่อนจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้บังคับนะครับ
ถ้าเป็นในมุมของก้าวไกลอะค่ะ จะเอาปรากฏการณ์นี้ไปต่อยอดยังไงให้มันเกิดประโยชน์
ผมคิดว่าในระยะสั้นเลยในเมื่อคุณลิซ่าทำคุณูปการให้กับประเทศไทยขนาดนี้แล้วเนี่ยในการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยที่ผมได้อภิปรายไปตอนงบประมาณว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยฝั่ง demand ให้คนมาเที่ยวเนี่ยไม่เคยเป็นปัญหาคนนิยมชมชอบเยาวราชคนนิยมชมชอบ กรุงเทพสมุยก็เป็นเกาะอันดับต้นๆอาหารก็เป็นต้นๆแต่มันคือฝั่ง supply ฝั่งที่ต้อง ดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับความปลอดภัยของเยาวราชเรื่อง การให้ข้อมูลที่เป็นภาษาหลายๆภาษานะครับการที่ทำให้ไกด์ไทยมีโอกาสเข้าสู่โซ่มูลค่านี้นะครับการที่พอมาเมืองไทยแล้วได้เห็นเยาวราชแล้วได้ไปดู ที่นครสวรรค์เลยได้ไปดูที่หาดใหญ่ที่มีไชน่าทาวน์เหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมานั่งคิดเรื่องนี้แหละว่าในเมื่อเขาทำคุณูปการให้กับประเทศไทยขนาดนี้รัฐบาลจะรับลูกยังไงที่จะทำให้ สาธารณูปโภคหรือว่าโครงสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนแล้วก็ทำให้ เม็ดเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยมันกระจายออกไม่ให้ไปกระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งการวางเส้นทางวางรูทว่าโอเคถ้าคุณต้องการที่จะมา Rockstar Tour นะแล้วก็มาเริ่มต้นกันที่เยาวราชเสร็จแล้วเนี่ยจะเอา story อะไรต่อให้เขาได้สามารถไปที่อื่นที่เขาอาจจะไม่ไปตั้งแต่แรกแล้วทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้นไม่ใช่ว่ามาแค่ 3-4 วันแล้วกลับถูกไหมก็ต้องให้อยู่เขานานๆในลักษณะที่ว่า 7-8 วันหรือว่า10 วันเป็นต้นไปแล้วก็รวมถึงมีสินค้าท้องถิ่นในการที่ให้นักท่องเที่ยวซื้อกลับนะไม่งั้น <laughs> ก็ เวลากินเบียร์ก็กินเบียร์ฝรั่งกินอาหารที่เป็น chain ของต่างประเทศแล้วก็ซื้อของกลับไปก็อาจจะเป็นของต่างประเทศที่ราคาถูกที่นี่แล้วกลับไปฝากเขาโดยที่ไอ้ value chain หรือว่าโซ่มูลค่าเนี่ยมันไม่ได้ตกถึงประชาชนคนไทยโดยทั่วไปผมว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลแล้วก็ทางกทมผู้ว่ากทมก็นักเข้าใจว่ารับลูกทำอยู่นะครับ
ตอนนี้ดูเหมือนจะเงียบๆนะคะฝั่งรัฐบาลไม่ได้ออกมา ต้องใช้คำว่าฮุบเรื่องของกระแสเหล่านี้เลย
ผมก็ไม่ได้ตามเลยครับไม่ได้ตามตรงนั้นผมก็ดูแต่ของทางคุณลิซ่าอย่างเดียวไม่ได้เห็นว่าทางโฆษกรัฐบาลหรือว่าทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมีพูดอะไรเรื่องนี้บ้างผมยังไม่ได้เห็นนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ได้ฟังเพลงน้องลิซ่าหรือยัง
ฟังแล้วสิครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ดูแล้วครับ ก็ถึงถ้าไม่ฟังแล้วจะบอก lyrics บอกเนื้อร้องเมื่อกี้ได้ยังไง
เออ
แล้วก็รู้สึก มันคือ talent ภาษาไทยว่าอะไรมันคือพรสวรรค์นะ
อืม
มันคือพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงเพราะว่าก็รู้ว่ากว่าที่จะมาเป็นเขาในวันนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องต่อสู้มาอย่างหนักต้องฝึกมาอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะในการร้องทักษะในการเต้นทักษะในการแรปนะเพราะว่าผมเวลามองก็คงไม่ได้มองแค่ปลายทางในที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่าชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาจะต้อง ต่อสู้ผลักดันมาตลอดชีวิตเขาจนกระทั่งเขามาเป็นแบบนี้ได้ก็หวังว่าในฐานะนักการเมืองจะได้มีหรือไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับก็คือในระบบบ้านเมืองเราเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะ ไปโหนเขาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ควรที่จะสร้างระบบนิเวศให้พรสวรรค์ไทยที่มาจากบุรีรัมย์มาจากสตูลมาจากเชียงใหม่เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จเท่าเขาได้ก็เราควรที่จะคิดแบบนั้นมากก
โอเคครับพี่
หลาย
ว่าที่จะไปโหนเขานะ
หลายคนใช้คำว่าทำถึงทำถึงไหมพี่
ทำเกิน
ทำ
<laughs> โทษ
นะครับทุกท่านครับก็ เป็นการสัมภาษณ์ในประเด็น คุณลิซ่านะฮะ เป็นศิลปินชื่อดังตอน